ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ถึงแม้วันคล้ายวันเกิดจะผ่านไปแล้ว แต่ทว่าโมเมนต์ความน่ารักก็ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง โดยหนึ่งในนั้นก็คือ คอมเมนต์ใต้โพสต์ล่าสุด ที่แอฟ ทักษอรเขียนส่งตรงไปถึงหวานใจ หลังเจ้าตัวสังเกตเห็นว่านนชานนท์สันตินทรกุล หรือนนกุล สะกดข้อความคำว่าอวยพร ใต้โพสต์บนอินสตาแกรมซึ่งมีเนื้อหาเป็นการกล่าวขอบคุณความน่ารัก และกำลังใจดีใจดีจากแฟนคลับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาไม่ถูกต้อง นนกุล ขอบคุณสำหรับทุกของขวัญ ทุกคำอวยพรครับ ช้าหน่อย จะเตรียมรูปเยอะ Thank you for every wish and every gift ครับ แอฟทุกคำอวยพรครับ คุณครูแก้ให้นะคะนักเรียน ซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกจากจะทำเอาแฟนคลับคู่รักแอฟนนกุลฟินหนักมาก จนต้องเข้ามากดไลค์ให้กับความน่ารักของทั้งคู่รัวๆ จนปุ่มไลค์แทบระเบิดแล้ว ทุกคนก็ยังสาดคอมเมนต์ชื่นชมเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า ทั้งสองคนมีความหวังดี แถมยังใส่ใจกันและกันในทุกๆ รายละเอียดจริงๆ น่ารัก ทำไมหนูอ่านแล้วเขินอะคะคุณครู คุณครูใส่ใจสุดๆ คุณครูฝ่ายปกครองมาเอง คุณครูครับ นักเรียนจะถูกทำโทษไหมครับ คุณครูทำไมน่ารักอะคุณครูก็น่ารักเกินและอื่นๆ